สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันอังคารที่ สามสิบ มกราคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า และอัปเดตจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ที่กดถูกใจ กดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ค่ะ เช้านี้ลมตะวันตกปกคลุมภาคเหนือ ทำให้ภาคเหนือก็ยังคงมีอากาศหนาวเย็นต่อเนื่อง กับมีฝนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทางด้านตะวันตกนะคะ ส่วนลมหนาวเริ่มอ่อนกำลังลง ทำให้ภาคอื่นเนี่ยในตอนเช้ามีอากาศเย็นค่ะ และก็จะเริ่มอุ่นขึ้นในตอนบ่าย ส่วนภาคใต้มีฝนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เน้นฝั่งตะวันออก และคลื่นลมอ่อนกำลังลงค่ะ ช่วงนี้อากาศแปรปรวนขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ และตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางปกคลุมประเทศไทย ทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า และขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกในระดับบน พัดปกคลุมภาคเหนือ ประกอบกับมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบน ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบน มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนภาคใต้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุม มีกำลังปานกลางค่ะ ทำให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนคลื่นลมนะคะ บริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ พยากรณ์อากาศรายภาคนะคะ ภาคเหนือในวันนี้ค่ะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก และกำแพงเพชรค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันนี้มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากก็ตามแนวชายฝั่งค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส ที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงาค่ะ และในวันนี้ที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ ช่วงนี้อากาศแปรปรวนเปลี่ยนแปลงนะคะ ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพ และชาวเรือค่ะ บริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ และในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ จะมีกำลังอ่อนลงค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบน มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส แต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า ส่วนภาคใต้ค่ะ ฝนลดลงค่ะ อัปเดตจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส สรุปพยากรณ์อากาศ คลื่นกระแสลมตะวันตกเคลื่อนผ่านภาคเหนือ ภาคกลางตอนบน และภาคอีสานตอนบนแล้วค่ะ ทำให้ฝนเริ่มลดลง และขณะที่ลมหนาวเริ่มอ่อนกำลังลงค่ะ ทำให้นะคะตั้งแต่วันนี้ค่ะ ถึงวันที่ แปด กุมภาพันธ์ อุณหภูมิจะสูงขึ้น สามถึงห้า องศาเซลเซียส แต่ก็ยังคงมีอากาศหนาวเย็น เฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน และลมหนาวระลอกใหม่ก็จะลงมาในช่วงวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะ รอตั้งรับค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย